สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ
เราโทรศัพท์ไปได้ไง
วันนี้เราจะมาทำน้ำยาไก่กันนะคะ น้ำยาไก่ น้ำยาป่าไก่ค่ะ เครื่องปรุงเราก็ใส่ครบเครื่องแล้วนะคะ มีหอม มีกระเทียม มีพริกแห้ง มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระชายนะคะ ครบเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำนะคะ เราต้มสุกแล้ว ต้มเปื่อยแล้วนะคะ อันดับแรกเราต้องตำพริกก่อนนะคะ แล้วก็ตำข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ตำกระชาย เดี๋ยวเราจะลงมือตำกันเลยนะคะ นี่เราต้มสุกแล้วค่ะ ไก่สามน่อง วันนี้น้ำยาไก่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ค่ะ
ลองไหม
เสร็จแล้วค่ะ นี่เราตำเสร็จแล้วนะคะ เราตำเครื่องปรุงทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้ว รวมทั้งเนื้อไก่ด้วยนะคะ วันนี้น้ำยาไก่ค่ะ ไก่สามน่องได้ตั้งเยอะนะคะ น้ำยาไก่ ตำเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไปผัดนะคะ สูตรของเจ๊ตุ่ม ผัดต้องผัดนะคะ ผัดเสร็จแล้วถึงจะใส่น้ำนะคะ น้ำต้มที่เราต้ม เอาต้มไก่หรือว่าต้มปลานั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ตุ่มจะเอาไปผัดนะคะ ดูขั้นตอนการผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดนะคะ ใส่เหยาะน้ำมันไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะผัดค่ะ ผัดให้กลิ่นหอมออกมาแล้วเราถึงจะใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ น้ำที่เราต้มไก่ ต้มเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเนี่ย น้ำอันนี้นะคะ แล้วเราจะใส่ในที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยา แล้วเราจะมาผัดกันนะคะ นี่ค่ะ สูตรของเจ๊ตุ่มต้องผัดนะคะ จะได้มันหอม น้ำยาทุกอย่างของเจ๊ตุ่มต้องผัดค่ะ ถ้าเป็นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ เจ๊ตุ่มก็ต้องผัด ถ้าน้ำยากะทิก็ใช้กะทิผัด ถ้าน้ำยาป่าก็จะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูผัดเลยนะคะ ผัดจนกลิ่นมันหอมออกมา เราถึงจะเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำต้มไก่ที่เราทำไว้นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เรากำลังผัดอยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาป่าไก่ รอบนี้เราใช้ไก่นะคะ ใช้น่องไก่ค่ะ ทำไมมันขาวอย่างเงี้ย น้ำยาไก่ค่ะ รอบนี้เราใช้น่องไก่นะคะ เราไม่ใช้ปลาเราใช้ไก่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ เนื้อไก่ล้วนๆเลย เนื้อไก่เราตำตำตำเอาไม่ต้องตำแหลกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาปลา เอ้ย น้ำยาไก่ค่ะ ไม่ใช่น้ำยาปลา ขนมจีนน้ำยาไก่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ วันนี้เรามีผักอย่างเดียวเองนะคะ ถั่วงอกซื้อไม่ได้ มีแต่ถั่วฝักยาวค่ะ ผักเคียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยทุกคนค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ คงรสชาติคงไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ